พอเราได้รู้จักแล้วก็เริ่มต้นจากหัวใจสีขาวเนี่ยเราก็เลยให้ความสำคัญกับหัวใจดวงต่อไปให้เป็นสีเขียว มันเป็นความรู้สึกของการได้ดูแล nurturing ฟูมฟักในแง่ของความรู้ ความเข้าใจว่าหินแต่ละชนิดเนี่ยเราต้องดูแลเขายังไง มันไม่ใช่ประสบการณ์ที่มันดีเสมอไป มันก็เหมือนกับ relationship ที่มันก็ต้องก้าวข้ามผ่านปัญหาด้วยกัน แล้วก็ต้องพูดกันเข้าใจกัน ก็เหมือนกับการที่เราทำงานกับหินแต่ละตัวก็เช่นกันค่ะ ต้องดูแลเขาดูแลยังไง บางทีดูแลผิด เพราะว่ามันหินคนละแบบ หินอ่อน หิน granite หินออนิกซ์ดูแลไม่เหมือนกันค่ะเราเข้าใจหินแต่ละชนิดแล้วเนี่ย การที่เรานำเข้ามาติดตั้งในบ้านของเราเนี่ย มันก็เป็นการดูแลอีกแบบหนึ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าทางเราเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับความปลอดภัยนะคะ มันก็จะเป็นการเรียนรู้เรื่องการติดตั้งมาตลอด เพราะหินแต่ละอันมันเปราะบางหนาหนักอะไรไม่เท่ากันด้วย มันก็กลายเป็น craftsmanship ที่เราได้พัฒนา มันจึงเป็นจุดเริ่มต้นของหัวใจที่เป็นสีเขียว เพราะเราต้องใส่ใจดูแลเขาให้เป็นค่ะ